เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลยซื้อเล็กอยู่ครับ เป็นบ้านสวนนะครับพร้อมอยู่ได้เลย บรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้เยอะครับ พื้นที่ก็เยอะ พื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีกครับ เนื้อที่1ไร่นะครับ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว บรรยากาศดีร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติตัวบ้านก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ห้องโถงใหญ่มากครับ แล้วก็มี1ห้องนอน สามารถกั้นห้องเพิ่มได้นะครับ กั้นห้องเพิ่มได้อีกเพราะห้องโถงใหญ่มาก มีไฟฟ้าประปาพร้อมแท้งน้ำปั๊มน้ำพร้อมครับ เดินสายไฟใหม่ทั้งหลังด้วย ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้เซเว่น เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับ ก็เลยขาย ด้านหลังต่อเติมมากว้างขวางมาก เอาไว้ทำครัวได้ ติดมุ้งลวดเหล็กดัดครบ ตากผ้าได้สบายๆ ห้องน้ำใหญ่มากครับ ปูกระเบื้องยันข้างฝาเลย บ้านสวนสวยๆพื้นที่1ไร่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านทำเลดีบรรยากาศดีเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดประจวบ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าครับ ไม่เปลี่ยวใกล้เซเว่น เดินทางสะดวกสบาย ในราคาเพียง 1,500,000 บาทครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ